สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ออกวัดปากแตระ อำเภอระโนด จังหวัดสงขลานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นหลวงพ่อทองหวานนะคะ สำหรับรุ่นนี้ถือว่าเป็นพระประสบการณ์ค่ะ แล้วก็ทำพิธีใหญ่ด้วย มีหลวงพ่อเอ่อพระอาจารย์นองวัดทรายขาวนะคะ ร่วมปลุกเสกด้วยนะคะ รายละเอียดอิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ส่วนในเรื่องประสบการณ์นะคะ ก็จะเป็นประสบการณ์คนที่ใช้รุ่นนี้แล้วยิงไม่เข้านะคะ อันนี้เป็นข้อมูลมาจากในอินเทอร์เน็ตต้องขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ สภาพองค์พระก็ยังถือว่าสวยสมบูรณ์นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ เทียบขนาดกับเหรียญสิบบาท องค์พระก็จะมีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปพอสมควรค่ะ สำหรับท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาและรายละเอียดทุกอย่างอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนค่ะ สวัสดีค่ะ